วิธีการใส่สายนาฬิกานะครับสำหรับตัวที่มีตัวล็อกด้านหลังแบบนี้นะครับ หรือเป็นวิธีการใส่สายทั่วไปนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นทรงนี้หรือทรง Ultra นะครับ แล้วก็ดูด้านหลังเนาะถ้าด้านหลังเรามีขีดแบบนี้ แล้วกดได้แสดงว่านาฬิการุ่นนี้สามารถล็อกสายได้ อ่าผมจะให้ดูสายยกตัวอย่างเช่นอ่ะสายตัวนี้ก่อน อันนี้สายเออ Ocean เนาะ สายสปอร์ต สายเลด มันจะมีด้านเอ่อสีดำที่นูน อันนี้เขาเรียกว่าสายตัวล็อกนะครับ พอเราใส่เข้าไปมันจะเด้งรับกัน สายผ้าก็เป็นเหมือนกันครับ ทุกตัวทุกสายจะเป็นแบบนี้นะครับ สายนาฬิกาของสมาร์ทวอทช์อ่ะทีนี้เรามาดู อันนี้จะเป็นด้านเรียบนะครับ วิธีการใส่สาย อ่ะผมจะให้ดูอย่างนี้ อ่ะ เราจับแล้วดันตรงที่แข็งๆตรงนี้นะครับอ่ะใส่ให้ตรงรูอย่าเอียงอ่ะพอได้ได้เข้าตรงนี้ปุ๊บพอถึงเม็ดดำๆตรงนี้ให้เรากด อย่าดันเข้าไปเลย เพราะว่าเนื้อพลาสติกที่ล็อกสายมันจะขูดกับตรงนี้แล้วทำให้สายเราเสียนะครับ อ่ะส่วนตัวล่างตัวนี้ เหมือนกันครับ เราดันให้มันเข้าไปถึงตรงกลางอ่ะพอดันตรงปุ๊บ ถ้าอย่างเงี้ยมันติดแบบนี้เราก็ดึงออกมาเลย ไปใส่อีกฝั่งหนึ่งเอา เพราะว่ามันจะคับ ใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็กดอันนี้เม็ดเหมือนเดิมดัน อย่าไปฝืนถ้าดันไม่เข้าให้หาอีกฝั่งหนึ่งใส่นะครับ อ่ะวิธีการถอดสายนะครับ เราก็กดตัวนี้ ไม่ดึงสายแบบนี้ ไม่ดึงแบบนี้กดแล้วไม่ดึงแบบนี้นะครับ เรากดปุ๊บ เราเอานี่เราดันข้อที่แข็งตรงนี้ ดันแบบนี้ อ่ะกดแล้วดัน อย่างนี้ผมดันไม่ออกใช่ไหมผมก็จะเปลี่ยนฝั่งดัน อืมเห็นไหมครับ อย่าไปฝืนเขานะครับ แล้วก็ไม่ดึงแบบนี้ ให้เราดันตรงนี้ ดันข้อแบบนี้ ดันแบบนี้ อ่าอันนี้คือวิธีการใส่สายนาฬิกาทุกรุ่นนะครับ ที่มีตัวล็อกสายหรือไม่มีเพื่อรักษาเอ่อสายแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่เสียแล้วก็จะไม่ค้างติดตรงนี้ บางท่านดึงแบบนั้นแล้วตัวนี้มันขาดข้างในทำให้เราไม่ดึงสายออกไม่ได้นะครับ และสายมันจะฉีกด้วยรบกวนทำตามวิธีการใส่สายนะครับ เพื่อสินค้าของลูกค้าเอง